สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ Saint Seiya Awakening นะครับฮ่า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 มาแล้วครับพี่วัวบ้า ไม่ใช่ พี่วัวทอง โอ้แม่เจ้า ดูเกาะของเขาสิ โอ้มันน่ามากเลย มันน่าได้มากเลย เรายังเจ็บปวดจากคราวที่แล้วอยู่เลยโอ้ก็อด อะไรวะเนี่ยก็อด ทอรัสอันเดบรันฮ่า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 วันนี้แหละ รู้สึกว่าจะมีอยู่แค่ประมาณ100 กว่าเพชรเองเลย <laughs> โอ้โห ดูสีทองอลามงามตาเหลือเกิน โอ้โห แล้วดูเกาะพี่ท่าน เอ้า แล้วเกาะพี่ท่านหายไปไหนอะ โอ้โห ดู skill ก่อน โอ้ อย่าพึ่งเลย skill อย่าพึ่งไปสนใจ เราสนใจดูก่อนว่ามันมีแมวนางกวักไหม คือกวักเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ยังดี <laughs> ไม่มี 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 ไปดู Carnival ดีกว่า Carnival โอ้ พี่วัว พี่วัว โอ้ พี่วัว วงล้อโชคชะตา ขอก่อนแล้วกัน 10 ชิ้น โอ้โห กากแท้ เฮือ จบจบจบ เติมเงินต่อนะโอ้โห300 300 300 300 300 แม่ง 3,000 โอ้โห แม่เจ้า ฝึกพิเศษ ร้านค้าหินดาว โอ้โห คืนกำไร ไม่มี คือแล้วเราจะได้ตัวมันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ โอ้ยเก็บอีก2 ดาวไปก่อนเฮือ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 อยากได้อ่ะ อยากได้แม่งทุกตัวเราเนี่ย <laughs> สูตรดู movie ก่อน ถ้าไม่มี movie เราจะไม่ได้ตัวละครนั้น นี่คือสูตรเราเว้ย ตั้งแต่ว่าอะไรกี่โมงวะเขาเหมือน3 โมง 5 โมง จนตอนนี้กี่โมงวะ เที่ยงคืน <laughs> โอ้ยข้างบนได้ไลล่าโอฟี่156 ดวงดาว มีปัญญาอยู่แค่นี้ หามันก่อนเดี๋ยว พี่วัวอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ลีโอ เดี๋ยวใจเย็นๆ เอา สูตรเดิม อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง นั่นไง แม่งได้แล้ว
โอ้เจ้ายม <laughs> อุ้ยตกใจเลยไม่ได้เจ้ายมไปแล้ว งั้นไปเจ้ายมเลยเว้ย10 นัด เจ้ายมอยู่ไหน เฮ้ยเจ้ายมอยู่แถวนี้นี่หว่านี่เจ้ายมอยู่นี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแห่กันกดนี่หาเอ้ย เซนระดับ โอ้ยเจ้าสมุทร โอ้ย SS ออกกันบานเลยเว้ยไม่เอาเว้ยจะเอาทอรัส ตรงนี้แหละเจ้ายมไป ไม่ใช่เรา ชื่อภาษาจีนไม่ใช่เราโอ้ตายแล้วโอ้โหไม่ได้ชิ้นส่วน เคี้ยเกลือแต่วันแล้ว อีกทีหนึ่งเจ้ายมเจ้ายมทอรัสมา มันต้องมาเว้ย โอ้โห ตัวบนมันเบิ้ลอะไรมา โอ้ตายแล้ว1 ชิ้น โอ้ยไปหาพี่วัวก่อนพี่วัวอยู่แถวไหน นั่นไงอะไรอีกเนี่ยไอข้างบนนี่เหมือนมันเหมือนจะได้เลยนะ โอ้ยเนบิวล่าชุน ผู้บัญชาเฮ้ยเดี๋ยวสติเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัว <laughs> เดี๋ยว โอ้แป๊บเดียวหมดไป20แล้วนี่ไงทอรัส พี่วัว พี่วัวอย่าพึ่ง ระดับ โอ้ยเทบีอาเทนา เอาลูกตาวัวแล้วกันอารมณ์นี้เลยลูกตาวัวตรงนี้เลย มา มันต้องมาเว้ย นั่น อัญเชิญ จำกัดเวลาได้รับเซนระดับสกอร์เปียน อ๋อ อันนี้มันต้องได้อยู่แล้วหอยหลอดเอ้ยมันครบนี่ไงมันครบตามจำนวน โอ้ตาย ขบวนได้อะไรเคียวโกทอรัสของเรา เฮ้ย40แล้วนะเว้ย40แล้วนะเว้ย คือไม่มีแล้วนะเว้ย โอ้โหไม่ใช่เราอีกแล้ว ตายหาแล้ว5 ชิ้น เทพีอาเทนา SS ออกบานเลยเว้ย <laughs> เอาแถวกระโปกดีวะ <laughs> แถวกระโปกวัวดีวะ ไป โอ้โหไม่ใช่เราอีกแล้ว ไซเลน โอ้โห ไม่ใช่ละแม่ง ไป โอ้โหไม่ใช่เราอีกแล้ว อย่าพึ่งนะเว้ยอย่าพึ่งออกนะเว้ย เดี๋ยวใจมันห่อเหี่ยว คามิว โอ้โหไม่มีเลยเว้ย ไม่มีเอสให้เราเลยเว้ย ทุเรศเกินไปละรับไม่ได้ละไม่อยู่แล้ววัวไปอยู่ โพไซดอนเราชอบโพไซดอนเว้ย <laughs> กี่ทีกี่ทีก็ไปอยู่โพไซดอนเว้ยใจรักเว้ย อารมณ์นี้เลย อารมณ์ตรงนี้เลย มา นั่นไง โชคดีสุดๆได้ ซาโอริ โอ้โห แพ็คลัคกี้ สงสัยครบ80 เฮ้ยซาโอริ เฮ้ยกลับไปวัวอีกที วัว พี่วัว พี่วัว เอ้ยความจำเราก็ดีด้วยนะเมื่อกี้เพิ่งหามันเจอหาไม่เจออีกแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งหูกดหาอะไรกันเยอะแยะเนี่ยเฮ้ย อย่าพึ่ง ระดับ โอ้ยคามิว พี่วัวอยู่ไปไหนวันเนี้ย นี่ไงนี่ไงนี่เนี่ยเอาเขาพี่วัวดีกว่าต้องควิดควิด โอ้โหมันแสงมันแวบๆตรงนี้เลย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ปรับเลทมาเปล่าวะเนี่ยโดโกโดโกมา150นะเว้ยเกลี้ยงเลยนะไม่เหลือแล้วนะ โอ้โหไม่ใช่เราอีกแล้ว โอ้โห <laughs> บัลล็อกลูเน่มึงมาพิพากษากูปะเนี่ย เอ้ยหาเอ้ย ปล่อยกูไปเถอะ โอ้โหมันกดกันขี้แตกขี้แตนเลยวะ <laughs> อย่าพึ่ง ขอ อย่าแคนเซอร์เดนมาร์กโอ้ยตาเราแล้วตาแล้ว อีกทีหนึ่ง เราขอหางพี่วัวแล้วกัน อารมณ์หางพี่วัวอยู่นี่เลย นี่เอาสะโพกพี่วัวก็ได้อย่าพึ่งนะเว้ยอย่าพึ่งสะโพกตรงนี้เลยกำลังแฉ่มเลย ได้รับเซนระดับชิออน ตูดวัว มา เฮ้ยจะหมดแล้วเว้ย มันเร็วมากเลยคลิปนี้ ไม่ใช่เราอีกแล้วอ่ะ โอ้โหมันกดกันขี้แตกขี้แตนเลยว่ะ อีกทีนึงสะโพกพี่วัว สะโพกพี่วัว มา ขอเธอ ไม่ใช่อีกแล้วโอ้โหไอชื่อจีนนี่มันสะสมไว้เยอะเปล่าวะเนี่ย โอ้ตายหาแล้ว3ชิ้น กันโลกันลา เฮ้ยเอา ตรงแถวไหนพี่วัวดีวะเนี่ย แถวราวนมพี่วัวราวนม นี่เลย บาโก้บาโก้ได้พิเศษได้เซ็นระดับจิมมินี่ซากะ พี่วัวมา จะหมดแล้วเว้ย <laughs> ขอ ไม่ใช่เราอีกแล้ว โอ้โห ชิออน ชิออน มันเป็นแพะมันเป็นแกะแพะแกะมันก็ต้องตาเราแล้วดิมา โอ้โหไม่ใช่ อะไรเนี่ย โอ้โหราวนมพี่วัวก็ไม่ได้โอ้โหเจ้าสมุทร เฮ้ยเขา SS กันนะเว้ยโอ้โหชิ้นส่วนก็ไม่ได้ บ้าไปแล้วกูไม่อยู่แล้วพี่วัว ไอ้วัวบ้า เฮ้ยเหลือ36ชิ้นเองอะ เอ้ยข้างบน อย่านะเว้ย โอ้ไอโอเลีย รักพี่ยมเว้ย เจ้ายม30ดวงจะหยุดเจ้ายมอย่างเดียวเลย ไป โอ้โหตอนนี้มันกดกันขี้แตกขี้แตนเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ย ไม่เอา นั่นไง ทอรัสอันเดบารันมันได้ไปแล้วเปล่าวะเฮ้ยมันได้ตัวไหนอะ โอ้ตายแล้ว ออกก่อนออกก่อน ทำใจไม่ได้เว้ย ออกมาดูพี่วัวอีกทีนึง ซีดากอนเดี๋ยวมันต้องมีขึ้นชื่อเราเว้ยเราออกมาทำใจเว้ย ซิกนะตอนนี้มันไล่อยู่เว้ยมันไล่คนแบบไอ้นี่อยู่เว้ยเดี๋ยวมันต้องชื่นชื่อเราเว้ย ตอนเมื่อกี้เราได้ อะไรนะสยา <laughs> โอ้โหแม่งกดกันคิดแต่คิดแตนเลยเว้ย โอ้ไม่หลับไม่นอนกันไงวะเนี่ย เจ้าสมุทร SS มันง่ายกว่า <laughs> S มันยากกว่าวะ <laughs> ตายหาแล้วชื่อเราอ่ะขอมาก่อนดี เฮ้ย แล้วชื่อเราหายไปไหนอ่ะ ระดับทอรัสอันเดบาลัน มันต้องเป็น God Cross เว้ย มันไม่ใช่วัวอย่างเดียวเว้ย มันต้องเป็น God Cross คือพวกวิ่งไปก่อนหน้านี้มันไม่ได้เว้ย โอ้โห กดไส้รั่วเลยอะโอ้โห มึงมีดาวเยอะเกินไปปะเนี่ย God Cross เปก <laughs> แม่งเดี๋ยวชื่อเราตามมาแน่เลย God Cross เปกซัสเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอชื่อเราก่อนรอจะเย็นๆรอชื่อเราก่อน มันต้องมีชื่อเรา เฮ้ย อะไรวะ ไม่สนแล้วเว้ย มา เหลือ16ดวง ไม่มี โอ้โห ชิบหายแล้ว160ดวง <laughs> ขอทีละดวงได้ป่าวะ ทอรัสอันเดบาลัน คือแม่งปรับเรทแน่เลยเว้ย ขอทีละดวงนะเพื่อนๆนะ <laughs> ไม่เหลือแล้ว ไป เฮ้ย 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 ไม่ใช่ ซาโอริ ขอทีละดวงนะ อย่าว่ากันเลยนะ มันจะหมดแล้วอะบับ แม่ง <laughs> ไปนาฬิกาอย่างเดียวเลยฮะเอ้ย เครียด ทีละดวง ทีละดวง มา โอ้โห นรก นรกจริงๆ ชูล่า เมื่อกี้โดนพิพากษาไปเปล่าวะ เอาแถวนี้ดีกว่า เดี๋ยว ทีละเม็ดมันต้องมาบ้างเอาวะ อย่าเพิ่งมานะเว้ย เฮ้ย ไม่ใช่ก๊อตคอร์สนะ อย่าเพิ่งได้ก๊อตคอร์สนะเว้ย ระดับ เดทมากเหรอ มา ให้มันรู้ไปเลยว่าทีละดวงมันก็มาได้ โอ้โห แม่งไป นาฬิกา ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เฮ้ย ชิ้นส่วนก็ไม่ได้ ป่ะ เครียดตึบเลย เครียดเลยอะ ไม่มีดวงแล้วอ่ะ ไม่มีดวงไม่มีโชคแล้วเหรอ ก๊อตคอสทอรัสไอ้เป็ดเอ้ย มันได้ไปแล้ว มันอาจจะมี500ดวงก็ได้เนี่ย แม่งเอ้ย พิเศษได้รับเซนระดับ ไวเวิร์นแม่งได้ไปแล้วด้วยเอ้ย ทำใจแล้วรู้ว่าเกลือละ150ดวงขนาดแม่งคราวที่แล้วตั้ง500ดวงวะ560ดวงยังไม่ได้เลยเสียลม ก๊อตคอสทอรัสโอ้โหมึงกดกันได้ ช่วงนี้แม่งช่วงนี้มันปล่อยของเว้ย ช่วงนี้มันปล่อยของรู้เลย โอ้โห ก๊อตคอสทอรัสเห็นไหม ช่วงนี้แม่งปล่อยของ8ดวงแม่งเลย แม่งตอนนี้มันปล่อยของเว้ย8ดวง ทอรัส มา เฮ้ย1 2 3 4 5 6เจ๋ง150ดวงไอ้กระโปกหมา โอ้โห ได้ชิ้นส่วนแค่27ชิ้นน่ะ โอ้โห ตายแล้ว โอ้ยไม่เหลืออะไรอีกแล้วเพื่อนๆไม่เหลือแล้ว เสียลม เครียด อยากได้ ดูดิ skill passive มันเหรอ โอ้โห ดูดิ เมื่อเริ่มต่อสู้อันเดบารันจะนำโล่ รบขนาดใหญ่ของตัวเองไปตั้ง ไว้ด้านหลังของเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนทำให้เกิดการป้องกันที่แข็งแกร่ง ขณะที่มีโล่รบ อยู่ในสนามรบ damage ที่เพื่อนร่วมทีมได้รับ 10% จะถูกแบ่งมาให้อันเดบารัน โล่รบจะหายไป2 turn คือ2 turn เนี่ยแม่ง damage แม่งลดแน่โอ้โห สุดตีนเลยอะ โอ้โห แล้วนี่ passive อะไรอีกแล้วเนี่ย เมื่ออันเดบารันได้รับ damage แต่ละครั้งมีโอกาส 30% โจมตีกลับ โอ้โห แจ๋ว แจ๋วจริง ไม่ได้ ไม่ได้พี่วัว ทำใจ น้ำตาไหล สำหรับคลิปนี้156ดวงเก็บได้เท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวอย่าเพิ่งลาไปดูคานิวอลกันเดี๋ยว เพื่อมันมีดวงดาวให้เราทะลึ่ง ถลุงอีกนิด นี่ไง <laughs> อีกนิดก็ยังดี <laughs> โอ้โห100อะไรวะ140อัญเชิญตามธีม140แล้วเมื่อกี้เรากดไปตั้งเยอะ กดทีละ10เหรอ คือกดทีละ10มันถึงจะนับให้เหรอ หรือเปล่า ถึง10หรือเปล่าวะ โอ้17เฮ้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  ขอ คือพูดตรงๆว่ารักมาก เจ้ายมเนี่ยรักปานจะแหกดากดมเลย แถวนี้ดีกว่าแถวนี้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 แถว โชคดีสุดๆ เซนระดับเทพีอาเทนา มันต้องอยู่แถวๆนี้แล้วว่าเจ้ายม มา ไม่ใช่ชื่อเราอีกแล้ว โอ้ มึงพิพากษากูสองทีเลยนะ <laughs> มึงจะพิพากษาอะไรกูสองที เฮียกูทำบาปอะไรขนาดนั้น ดูใจร้ายเกินไปแล้วนะ ดูยันแม่ลงนรกเลยห่าเอ้ย <laughs> บัลลักลูเน่ไอ้กระโปกหมา <laughs> เฮ้ย ดูชิ้นเดียว7 อัน ไป พี่วัว เซเว่นเซน <laughs> ไม่ใช่7 ดวงดาว พี่วัวอยู่ไหน พี่วัวของข้าพเจ้าอยู่ไหน นี่ไง มันต้องดมกลิ่นไว้พี่วัวต้องดมกลิ่น มา อารมณ์นี้เลยรูจมูกพี่วัวอยู่แถวนี้ ก๊อต คอสทอรัสอันเดบรัน จงมาสถิตที่เรา ป่ะ กอดคอดไปแล้วไปอ้ายมันได้เป็นกษัตริย์เหมือนกันด้วยโอ้โหไปหัวเราะเขาอีห่าเอ้ยนั่นไงไม่เหลือจบสิ้นมาดูคานิวัลเดี๋ยวมีเหลืออะไรวะเลยสักเม็ดสองเม็ดไหมเฮ้ย157อะไรวะเมื่อกี้140บ่โอ้ยบ้านะเราก็กดไปงงว่ะเข้าใจอ่ะโอ้โหแม่งเดี๋ยวนี้ความเกลือมาเยือนจริงด้วยอ่ะเฮ้ยไม่เหลืออะไรอีกแล้วโอเคพี่วัวเราไม่ได้พี่วัวรอบหน้าว่ากันใหม่สะสมเพชรกันต่อไปสำหรับรอบนี้สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.